กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง กับช่องสาวนางพี่น้อง จักสิปากันไปทางใดพี่น้องเอ้ย สิมาแดดแท้นี่ เบิดโตพี่น้อง เตรียมพร้อม สิปาไปไสบัดนี้แม่ สิปา หาพาไปทางใดบัดนี้ ป๊าด ตัวเขาในเมืองพี่น้องเอ้ย <laughs> ท่งน้ำตั้งแต่ไปคาหุ่นยังบ่ทันถิ่มอยู่ ไปรวยรถวีโก้คอยาวเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คือแดดแท้เนาะ
แดดก็ไป ฝนตกบ่ ฝนตกนะ แดดก็ไปคือเก่า
สิเข้าในเมืองไปหาอ้ายไก่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีแนวไปฝากพร้อมพี่น้อง ปิ้งกบ ปิ้งปลากะปูพี่น้อง กะปูก็บ่ได้หลาย แล้วบอกว่าแม็กไปเยี่ยงกะปูแน่ บ่ไป เฮาก็บ่อิ่มแล้วแบ่งสิว่า
ได้สองโต
ได้สองโต เตรียมโตเข้าในเมืองอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แข่งแดด แดดก็แข่ง ฝนก็ต้องแข่ง ฝนก็แข่งฝนไป แดดก็ว่าแดดพี่น้องเอ้ย แม่ หลานเราบ่ซื้อมากินเลยบ่แม่
เอามานะแม่เงินนะ
สิเลี้ยง
เอามานะแม่เงิน เขาสิซื้อมากินเลยก็ได้
เลี้ยงแบะได้บ่ซั่น
อยากกินแต่หมูกระทะ ทวงแต่นำแม่พี่น้องเอ้ย แม่ก็สิเอามาแต่ไสเงินก็ได้ อยากกินแต่หมูกระทะ หากทวงแต่นำแม่
ไปหา
บ่ได้ บ่ได้ ลูกชายนี่
ไปหาแบงค์แซมมี่ คือสิดีใจและเห็นหน้า ว่าสิได้กิน ว่าจะได้กะปูให้หลาย
จ้อย
ได้สองโต
เปิดได้เอาสายยางอันใส่ลงไปหยัง
ใส่หยังแม่
ให้เป็ด โอ้ย แกะก็บ่ได้ ลืมเดี๋ยวนะ
ไปสามแม่ลูกพี่น้องเอ้ย
ก็ยังว่ามันเอาเข้าบ่ได้ ได้คันบ่ใส่สายยางโดใส่ ในเมืองก่อน ไปเด้อ ไปเด้อ คันสิไปนำ
เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อะไร อะไรหรือ เนี่ยเงินบ่จักหา จกทงได้ก็คือสิมีแท้ โอ้ย เผื่อไปฮอด
ใช้ผ้าห่ม มา เสียไปตุ่มให้มันหนาว
อันยังอันนั้นน่ะ อันนั้นก็เอาไปห้องเตียนน่ะนะ
เออ
ป้า
<laughs> ห้องขาง
ดเตอป้าสิฮุบขั้วไปอยู่ทางใดพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาไปห้องขางมัน
ไปส่งแม่เตียงไปอยู่นำลูกไผ่
ไปส่งอีแม่อยู่
สิไปพาลูกไผ่เพิ่น
บ้านปากซองแล้วบัดนี้แค่นั้นนี่
โอ้ยเว้าหยอกพี่น้องเว้าหยอกบ่ได้ไปบ่ทันได้ไปดอกไปเอาอัน นี้ไปให้เบาไก่เอาขยายไปให้เบาไก่ ฮ้อนแดด
ไปดิไปแล้วพี่น้องเอ้ยพบไปพอกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องมานี่
อยู่ตลาดอยู่ตลาดพี่น้อง
อยู่ตลาดพุ่นแหละพี่น้อง
พอกันอยู่ตลาดอยู่หมองเบาไก่อยู่พุ่นละ
สัมกับทางเขาบ้านเฮาแล้วคุ้มคุ้มคุ้มค่อยๆทางกับ เพื่อนไอ้ไก่นี่กันเนาะโอ้ยจะเหม็นดิ
เงิน
เพื่อนไปถามเพิ่น
ดอก
อ้าโต สับกับทางบ้านเฮาแล้วนั่นเนาะแน่ๆกระตุกกระติก ได้โทรหาลาเลยบ่ บ่
ไปเฮือนแล้วก็ไปเฮือนนั่นแหละ ไปเฮือน
ไปเฮือนน่ะย่านมาหั่น
ถ้าไปเฮือนไม่ดองก็ พอแหละ
ล้างตลาดเนาะ
มันก็มาเพียกันเลยเนาะ ที่ได้กลับมาที่ได้ก็บอกที่เย็นเดือนเนาะ
เออ
แต่ธรรมดาบ่ได้เป็นหยัง
เพื่อขับรถ แนมหน้าแนมหลังอยู่ถ้าแต่ต้นคุ้มพี่น้องเอ้ย เห็นว่ามีคุ้มหลายก็รถดีโพดก็ถ้าแต่ต้นคุ้ม โอ้โห ฮอดแล้วบ่นี่ เลี้ยวลงแหละ ป้าทำไม <laughs> ตอนหาเพื่อนเนี่ยกะ มันคุม มันเป็นห้องทางน้ำเที่ยวเด้แม่
ค่ะ
จอดห่มวะนี่ แบ่งกันจะมีเพิ่นมาแต่โรงเรียนมาจ้านี่
อันงามของเฮา
แม่งก็สิมีบ่ทันมาแต่โรงเรียนคือว่า มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้ว เขาเจ้าแนมอยู่เซลๆ มาหยังเขาเจ้าอะ รถใช้เด้ <laughs> จ้าจัว อาย ตัวถือติ๊บข้าวบักใหญ่ไง อีแม่ถือติ๊บข้าวบักใหญ่หนึ่งแม่
ซื้อเลยบ่โทรศัพท์เจ้า
ซื้อเลยป่ะแม่
โอ้ย
โอ้ย
ยังบ่พอ
อ่ะสิตื่มให้
เออ ถ้าสิเจอหายก็สิซื้อ สบายดี
ไอ้ไก่สิตื่มให้แล้วน่ะ
บ่
มันยอดน้อง
เอาเลย
เอาของไปไหนก็ได้
ยังบ่มาตรงเฮียนบ่
สบายดีบ่มี
ยัง
ยัง
ว่า
คิดหน่อย
มีมือว่า อยู่กระตากับพี่สาวยันบ่ได้ คือว่าสิไปตลาด
ให้เมียมากเห็นมีเถามากฉันจะจอ
ว่าสิไปตลาดได้เลยถือติ๊บข้าว
ของว่าสิแวะตลาดเนาะเฮ้ย
ว่าสิไปแวะตลาด ก็เรียกว่าอยู่ตลาดให้เนาะ
คิดว่าพากันอยู่ตลาด
ถ่ายคลิปบ่
ไป
มีแต่ปั่นกับปั่น
อย่างนี้ แต่มื้อออกอันนะจนฮอดมื้อออกไปแล้วแต่มื้อตั้ง
อันแค่ท้องก็จนฮอดมื้อออกกระโพดกระโพ
ป้านนี่แหละ
สบายดี
บ่เอาแล้ว
เออหล่าจะ
บ่ได้ยากป้านนี่ไดเห็นว่า
แมวก็คือกันได้แนวนี้แหละบ่ผู้นอกนั่นได้จนฮอดมื้อออก มื้อออกก็ติดโควิดซะ
โตเจ็บเบิด
บ่สบายดีพี่น้อง เจ็บมืดเทือน
เจ็บเบิด โตนแต่คุ้ม
โชเฟอร์ก็พาโตเสียคุ้ม จักเลี้ยวไปไสวะ อุกอ่างเด้ รถวีโก้คันนี้มีคนอยู่เด้
ถ้าเป็นขี่รถจักรไปห้องหมอก็จุ้ยเจ็บท้องสิตาย
จะได้หยังแม่มาฝากน่ะ จะได้หยังมาฝากนะ
โอ้ย ก็บ่ได้ละหยังเลย
ได้หยังมาฝากให้ป้า
กิน
ของกิน
อันปิ้งกบกับปิ้งปลาใส่กันกับตำหน่อไม้ส้ม
ซื้ออะไรมา
จักมาฝากจักมากินเลย
ไปเลาะหาผักสองผักพาดมา
ได้ได้ได้
โทรนำเลย
ไผ
แม่เกาะหาเก็บผักสองผักโทรนำมีนำนำ โอ้ ว่าสิโทรนำไม่ได้เหรอวะ
จอดตรงนี้ได้นะ จอดพอได้นะ ยัง
ปิดห้างแล้ว
ปิดแล้วเนี่ย โอ้ย พอเงินเลย
พอเงินแหละ
พอเงินแล้ว
โอ้ย เฮายังบ่พอ มาแบ่งเฮาก็ได้จ้ะ
คือพ่อไว้เป็นเงินบ่
เอาบาดนี้
ปลากะหลาย
ใช่ ทุกคนแนมเห็น
ปลาลายนี่ปลาข่อลาย
ฮะ
ปลากะหลายต่วม
เขางามใช่ ปลาผู้เสียงเกือบเนี่ย
ช่องเหือตักใบมัน
ได้จักสอบนี่นะ บ่ทันได้เคยเฮ็ดบ่ เคยเฮ็ดอยู่บ่
บ่ หึงแล้วฮัก
เอ้า กับผู้กับแม่
กี้เคยเฮ็ดอยู่
ฮะ ได้ทำนั่นแล้ว
แต่กี้เคยเฮ็ดอยู่ แต่กี้มันหึงแล้วฮักเฮ็ด
งามนี่ละเขาเนาะ
ไม่ได้ทำนี่บ่
ขนาดเขาเฮางามแล้วนี่ โอ้
คันเขางามซั่นมีหม่องใส่ดอกแม่ดองเอ้ย
โอ้ย งามก็บ่ดีเด้อ มันดันมันพอก
บ่งาม แบบว่างามมันบ่ล้มบ่กอก
กินข้าวพี่น้องบัดนี้ ว่าแต่มาฮอด
มากินข้าวอยู่
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเฮือนแม่ดอง
เมียนข้าวมันบ่ใช่ดอก อยู่ในเรื่อง
ได้จักนาทีแล้วก็ให้เจ้า
โอ้ อยู่หม่องเก่าหลายกว่านี้เนาะ
แบ่งกัน มาเห็นกับปูที่เพิ่งสิกินข้าวเลยเนาะ
อยากข้าวเลย
รถแม่ยังมาเห็นเรา
มีมาเห็นย่างมายัง
สิตื่นแล้ว
เห็นรถไถก่อน เห็นรถไถก่อน
เอาหมูนี่บอก ไม่ได้บอก
จะไปก็เห็นรถไถคือสิจื้ออยู่บ่ คือสิว่าอะไร
เขาเงียบเหมือนเดียวกันน่ะ
เขาไปดู
แม่ปิ้งกบ เอามาปิ้งไม่ได้ กบนะ
เป็นยังไงอะ สกูตเตอร์อย่างเงี้ยขี่บ่เป็น
รถลาย
แล้วก็ตาม ขนาดขี่รถถีบยังไปตำห้างเขา
มันโหลดได้แน่
ไปตำห้างเขาอยู่ตลาดให้ได้สอดกับบักโอม โอ้ย มันหนักแฮงเหมือนตำ
ถ้ามาเห็นรถเลย
รถมาหลายกระดักกระดก
นั่นแหละ แม่เอ้ย เขาจะมีขับรถไปมาเนี่ย
รถลายอยู่นี่นะ โคตรรถ
รถลายลาย
อ้าว รถ 10 ล้อพี่ลึกว่าแล่นไว
โอ้ แล่นไวนี่นะ จนตีท้าย
6 ล้อ 6 ล้อรถเมล์นี่ก็ โอ้ย กลางคืนนะโพด
โอ้ ลีลาว้า
เจ็ดแปดคันไหลลังกันป๊อด
รถเมล์ไว
แม่มึงสรุปแล้วยังพาแม่จม
ไม่ สิกวมคุมบ่ได้เลี้ยวหลังรถฮอดแหละ
นั่นแหละ
บางคันก็บีบแก๊สไล่อีก บ่ยอมห้วย
รถเมล์
มีอันเดียวเนาะกลางหนึ่ง เพิ่นมักกินได้ กินเปื้อนเบิดแนว แบ่ง
กินแล้วก็เปื้อน
กินแล้วแล้วก็ไปล้างปากล้างหยัง ถ้าเราไปอิงเอาผาเวลาต้นคุ้มยามใดน่ะเจ็บเบิด
เอาซื้อเลยบัตรโทรศัพท์ ซื้อใช้สิตื่มให้บ่ ถ้าว่าเงินบ่ทันได้
เขาบ่ให้หมดเลยบ่ สิทธิ์เราบ่อึดเงินดอก ไอ้สิทธิ์นะ
ลูกแอมมัน
แซ่บ แซ่บ อาหารตัวนี้
แซ่บ
เกลี้ยงถ้วย
เฮาได้
แซ่บ
ว่าลองหมูย่านว่าแม่
แซ่บแฮงเบิดพี่น้องเอ้ย
เพิ่นน่ะเพิ่นมักกินแท้อ่อมนี่ โอ้ย
กินง่ายต้นแบบนี้นะ
แม่น่ะมัก
กินมะเขือนี่
ลืมเว้าหยอกซะ ลาวกลับมาก่อนสิเว้าหยอกลาว แม่
มันหยาบ
ลาวกลับมาก่อนสิเว้าหยอกลาว
แม่มักอยู่หั่น บัดแม่กินแล้วมันหยาบ มันเข้ากิน
มุ่งว่าชวนลุงกินเฮ็ดข้าวปุ้นกินนะ อุ้ย ลุงมาบ่ได้เฮิงอะ เมื่อวานลาวว่าลาวจังสิพาเฮ็ด ลาวว่านี่
เฮานี่ละชวนค่ะ
บัด
สิมากินอยู่นี่ก็เมือจักทุ่ม
แม็กว่ะ แม็กเพิ่นอยากกินหมูกระทะ
มันนั่น บ่แม่นรถอันแล่นหันปานใด วีโก้คันนี้นะ
น้องเพราะว่า โอ๊ย อยากกินหมูกระทะนะแม่ เพราะว่าอีก
รถวีโก้คันนี้นะ มันแล่นบ่ได้ไวปานใดนะ
เออ หัวไฟ ถือหัวไฟไปได้
บัดอันสิมานั่งกินข้าวปุ้นอยู่ โอ้ย บ่มีเวลากินดอก มากินอยู่เฮือนโลด
เอาละพี่น้อง ไอ้คลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง พบกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน สบายดี
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง